เขาสายจากเรื่องครับ
สามบ่ครับ
สามเรื่อง บิ๊กเกมจ่าโฮมนะครับ เครื่องเสียงเต็มนะครับ นี่ทีมงานนะครับ สายกี่ทุ่มครับ สายกี่โมง 3 ทุ่ม งานพระราชทาน เพลิงศพหลวงพ่อมหาตานะครับ วัดเหนือ รัตนบุรีนะครับ มีโรงทานด้วยครับ เครื่องเสียง ยังไม่ได้เปิดครับตอนนี้เวลา 4 โมงกว่าครับ ตอนนี้เงียบอยู่นะครับ โอเคครับ เย็นนี้ค่อยมาอัปเดตกันนะครับ สวัสดีครับ